สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว DX Merry Christmas Gochizo and Oshiruko Gochizo นั่นเอง สำหรับโกจิโซชุดนี้นะครับก็เป็นโกจิโซตัวพิเศษที่ไม่ได้มีวางจำหน่ายทั่วไปนะ จะมีขายเฉพาะที่งาน Narikiri World สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ และก็มีขายที่ร้าน Kamen Rider Store แต่ก็เป็นการวางจำหน่ายแบบ Exclusive นะครับ แน่นอนว่าอันนี้ผมก็ไม่ได้บินไปซื้อที่ญี่ปุ่นเองนะ ฝากเขาหิ้วมาอีกทีนะครับ โอเค นั้นเราไม่รอช้ามาดูรายละเอียดของแพ็กเกจกันเลยนะครับ มาครับสำหรับรายละเอียดด้านหน้ากล่องเนี่ยก็จะเป็นภาพของ Merry Christmas Gochizo นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยงามแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับ นี่เป็นแบบ Popping Gummy ในรูปแบบซานตาคลอสนะครับ น่ารักมาก แล้วก็ธีมกล่องเป็นคริสต์มาสเลยนะครับ สีแดงมาเลย สวยครับผม ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบธีมปีใหม่นะครับ เป็นตัวของโอชิรุโกะโกจิโซนะครับ โกจิโซซุปถั่วแดงนะครับผม นี่น่ารักมาก ด้านข้างนะครับก็จะบอกว่าได้โกจิโซมาอย่างละหนึ่งตัวนะครับ นี่เลยตามนี้สวยงามเลยนะครับ ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ด้านบนนะครับก็บอกว่าเล่นกับ DX Henshin Belt Gavv ได้นะครับ ด้านล่างก็เป็นรายละเอียดอะไรต่างๆนะ โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะมาดูของด้านในกันเลยนะครับ มาเริ่มดูกันที่ Merry Christmas Gochizo กันเลยนะครับสำหรับโกจิโซตัวนี้เนี่ยก็คือ Popping Gummy นั่นเองนะครับ แต่ว่ามาในรูปแบบของ Santa Claus นะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยงามแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับ นี่ด้านบนจะมีเขียนด้วยนะครับว่า Merry Christmas นะครับผม สวยงามมาก ธีมก็มาเป็นสีเขียวเลยนะครับ นี่ด้านบนด้านล่าง มาเปิดดูด้านในกัน จึ๊บนี่เปิดมาก็จะเป็นแบบโกจิโซมีหนวดซานตาคลอสด้วยนะครับ คือแบบน่ารักมากเลยนะครับทุกคน เนี่ยแบบหน้าตามีความสุขมากนะครับ อ่าลองเอา Popping Gummy เวอร์ชันปกติมาเทียบกันดูนะครับ นี่เลยก็คือแบบน่ารักทั้งคู่เลยนะ นี่มีเขียนเหมือนกันเลยนะครับ Popping Gummy สวยงามมาก ลองเปิดดูนะครับปึ๊บ นี่ โอ้โห คือแบบ เอาจริงๆก็น่ารักหมดนะครับผมแต่แบบซานตาคลอสนี่คือแบบ <laughs> ดูพิเศษดีนะครับ สวยมาก มาดูอีกตัวกันต่อนะครับสำหรับอีกตัวที่ได้มาเนี่ยก็เป็นโกจิโซปีใหม่นะครับ ด้านบนก็จะมีเขียนว่า Happy New Year ด้วย บอกเลยว่าสวยงามน่ารักมากๆเลยนะครับ ก็จะมาเป็นขนมหวานของญี่ปุ่นนะครับ ก็คือซุปถั่วแดงหวานนั่นเอง แล้วก็มีมัชเมลโล่ย่างอยู่ด้านบนนะครับ น่ารักมากนะครับผม มีพัด มีไม้ไผ่นะครับ เป็นแบบเข้าธีมเทศกาลปีใหม่ของญี่ปุ่นนะ สวยเลยนะครับ ก็จะเป็นธีมสีแดงนะครับตัวนี้ มาเปิดดูด้านในกันนะครับ ชึบนี้เปิดมาก็จะเจอกับมัชเมลโล่ทำหน้าแก้มป่องนะครับโอ้โหแก้มกลมดิกน่ารักเลยนะครับผม สุดยอด น่ารักมากนะครับอ่าลองเอามาเทียบกับฟูวามาโรกันดูนะครับสำหรับตัวฟูวามาโรเนี่ยเป็นมัชเมลโล่นะก็เลยเอามาเทียบกันนะครับผม นี่ก็น่ารักเหมือนกันเลยนะครับแบบธีมสีแบบคือตัดกันเลยนะครับผมสีฟ้าสีแดง มาลองเปิดดูด้านในกันนะครับชึบนี่ก็คือแบบหน้าตาน่ารักทั้งคู่เลยนะครับแหมแต่แบบตัวฟัวมาโรมันจะมีเขี้ยวนะ แต่ว่าก็ยังเป็นธีมเดียวกันนะครับ นี่เลยก็มีเขาอยู่ตรงกลางเหมือนกันนะ ก็สวยงามเลยนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราเอาทั้งสองตัวนี้ไปเล่นกับ DX ชิ้นอื่นๆกันเลยนะครับ
こんなごちそう見たことない。何のお菓子のごちそうかな。よろしく。君も一緒に戦おう。
ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว DX Merry Christmas Gochizo and Oshiruko Gochizo นะครับ โดยรวม DX ชุดนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามน่ารักแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับ คือตัวของน้องโกจิโซทั้งตัวของ Merry Christmas Gochizo แล้วก็ Oshiruko Gochizo เนี่ยคือแบบน่ารักทั้งคู่เลยนะครับ บอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนมาสค์ไรเดอร์กาบุหรือชอบโกจิโซเนี่ยไม่ควรพลาดกับ DX ชุดนี้เลยนะครับ โอเคครับนั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย